ดูทุ่นนี่เหมือนไม่มีปลา
ข้างล่างนี่
แต่ข้างล่างนี่โอ้โหมหาศาลไหมดูแล้วสองตัวเห็นไหมโอ้โหโอ้อะไรน่ะ ชะโด โอ้โหตัวนี้ ยังใหญ่ นะครับปลานี่ใต้น้ำนะครับผม กล้องใต้น้ำนะ
แต่ลาบ่ได้
ดู ดูทุ่น ทุ่นนี่นิ่งไม่กระดิกเลยนะครับ อ่างเก็บน้ำแม่ผาแหนวันแรกนะครับ ดูจะเงียบๆเงาๆนะ นี่หมายฮอต นี่พี่มาแต่เช้าเลยเหรอครับเนี่ย ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว สกกำเตอร์ <laughs> สวัสดีครับ นี่เพิ่งมาเหรอครับ <laughs> เข้าคืนเนาะ สวัสดีครับพี่ ได้ไหมครับ ยังเลยไอ้ยา
ยังดักอยู่ข้างบนอยู่เลยครับ
<laughs> เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ โอ้โหกระชังยังอยู่ข้างบนเลย <laughs> อันนี้มาในเช้าแล้วเหรอ
ผมมาตี 3พี่
ตี 3ปาดซะ โอ้แย่เลยเว้ย <laughs> สวัสดีครับผม ได้ไหมครับ ยังเลย มาแต่เช้าแล้วเหรอครับเนี่ย ตี 5โอ้โซ ตี 5ยังเหงา มันเป็นยังไงครับเนี่ยไม่ดิ้นเลยเหรอหรือไม่มีอาการอยู่
มันมีอาการบ้าง มันก็มีบ้าง
มีบ้างเนาะ แต่ยังไม่เป็นตัว <laughs> โอ้ลำบากแล้ว ลำบากแล้ววันนี้ สวัสดีครับผม อันนี้เพิ่งมาหรือว่ากำลังจะกลับครับ จะพลิกแล้ว <laughs> ได้ไหมครับเนี่ย
ได้นะกินก็ไปกินเน็ตๆเน็ตๆเน็ตๆมันรำคาญแล้ว
โอ้ โอ้ เฮ้ยยังไม่มีใครได้สักคนเลยเนี่ย
หันไข่เฮสักคนเลยเนี่ย
โอ้
มันเลี้ยงมันเหลือป่าเนี่ย
โอ้มีชะโดอันนั้นชะโดนะครับเนาะ ชะโดจิบขึ้นมาเนี่ย นี่ได้ไหมครับ ยังเนาะ <laughs> มาเช้าแล้วเหรอ6 โมงโอ้โห หวังว่าข่าวดีจะอยู่ที่กับ3คนนี้นะครับ ความหวังครับ <laughs> เดินมานี่ยังไม่มีใครได้สักคนเลยนะสวัสดีครับ <laughs>
กินดีค่ะ คนกินอิ่มเลยค่ะ
<laughs> เป็นไงบ้างครับ
เงียบมากเลย
เงียบมากเลย โอ้โห เอ๊ะมันก็แปลกนะ ปกติ
พี่ได้กินไหมคะที่เนี่ย
กินครับ ก่อนปิดเนี่ยโอ้โหกินแบบ สนุกเลยแต่ว่าก่อนปิดน้ำมันอยู่บนนี่นะ ตอนนี้เดินมาเกินครึ่งอ่างละ เกินครึ่งสันอ่างละ ยังไม่มีใครได้สักคนเลย <laughs> ไปเดินต่อไปครับ ไปดูข้างหน้าเผื่อจะมีคนได้บ้างครับ โอ้ตรงนี้หมายสวยนะเนี่ย เป็นไงบ้างครับผม
เขาไม่มีการนะครับก็พูดไปฮะ
ฮะ มีอยู่เนาะ
นะครับ
อันนี้ค่อยน่าลุ้นหน่อย <laughs> ระยะไหนครับเนี่ย
ของเก็ต
27อ๋อ27มีอาการเนาะ อ๋อทางโน้นเขาเล่นยาวกันโล่เนาะ27มีอาการครับผม แต่ยังไม่ได้เนาะ อันนี้มาเช้ายัง
เช้านะครับ
เช้าเลยโอ้โห
เช้าเงียบเลย
<laughs> เช้าเงียบ อันนี้เป็นไงบ้างครับผม เงียบเลย โอ้โห มันเป็นยังไงครับ อาการมีบ้างไหม
นี่ครับมัน ปานสายครับ
อืม
ไม่จม
มีอาการอยู่แต่ไม่เป็นตัวเนาะ โอ้ ลำบากเลยงานนี้
โจมเข้า
ครับหลังจากเดินสำรวจสถานการณ์แล้วนะครับผมยังไม่มีใครได้ปลาสักตัวเลยนะครับ เรามาดูใต้น้ำกันครับ ใต้น้ำโอ้โหแสง นี่โอ้โห ยังใหญ่อะปลานิลอะทำไมไม่กินน่ะ นี่ไงมาโอ้โหนี่โอ้โห อย่างเบอร์ตัวนี้ มาแบบ ดูเห็นเงามันไกลๆนะ ไหวปลากระจกโอ้โหปลากระจกมาเป็นฝูงเลย <laughs> ปลากระจกก็มาครับ มีปลาเข้ามาตลอด แต่ทุ่นไม่กระดิกเลยตอนนี้ งงใจเลย ตัวนี้ ดู ดู ตัดไปที่ทุ่นครับ ทุ่นนิ่งกริบ นิ่ง โอ้โหตัวนี้ ยังใหญ่
ใหญ่มันเนอะ
ดูปากมันดูเอาซะ โอ้ปลาเล็กก็เต็มไปหมด
เข้าหมดอ่ะเนาะ มันจะกิน แกะยังไงอ่ะเนาะ
ดูเห็นท้องไหมครับ ปลานิลข้างบนนะ สถานการณ์ใต้น้ำนะครับอ่างเก็บน้ำแม่พาแหนนะครับก็ยังมีปลาแวะเวียนเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าปลาเข้ามาแต่ไม่กินเหยื่อนะครับผมสังเกตดูนะครับ ปลาจะลอยอยู่ด้านบนนะครับเหนือพื้นขึ้นไปนะครับผม จะไม่ก้มลงมาเก็บเหยื่อนะครับสังเกตดูดีๆนะครับผม เห็นไหมครับ ปลาจะลอยอยู่เหนือพื้นนะครับไม่ยอมก้มลงไปเก็บเหยื่อเลยนะครับผมเนี่ยนะครับผม ขนาดปลาแก้มช้ำนะครับ ยังไม่ค่อยเข้ามาโฉบเหยื่อเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ นิ่งกันหมดครับผม <laughs> ดูข้างล่างปลาอยู่นี่
แต่ลาบ่เด้อ
นะครับปลานี่ใต้น้ำนะครับผม
นี่แหละ
กองใต้น้ำนะ
แต่ลาบ่เด้อ
ดู
ฮะ
ทุ่นนี่นิ่งไงไม่กระดิกเลยนะ เนี่ย
มากี่โมงแต่คืนมากี่โมงอ่ะ พี่โทรหาผมไหมนะ
เหมือนไม่มีปลา แต่ว่าปลาใต้น้ำเนี่ย ดูครับคุณคลักเห็นไหม ปลาเล็กก็มีนะ มันเกิดอะไรขึ้น นี่ตัวครับ
อย่างดำๆนี่มั้งเนาะ
ตัวอะไรครับเนี่ยปลาอะไร
รอพูดไม่เห็นเนาะ
เต็มกล้องเลยนะ
เอาเดี๋ยวพี่เนาะมาทานนี่มึงเอาก็ไม่ได้นะ อย่าไปเห็นเงา
ทุ่นยังนิ่งอยู่ แสดงว่ามันเข้ามาตอนเย็นๆนี่แหละเนี่ย
เจ้าออกอะครับ เจ้าสะโดออกอะครับ
เนี่ย ปลานิลน่ะ ดูทุ่นนี่เหมือนไม่มีปลา
ข้างหลังนี่มัน
<laughs> แต่ข้างล่างนี่โอ้โหมหาศาลไหมดูแล้วสองตัวเนี่ยไหมโอ้โหอะไรน่ะ ชะโด <laughs> ชะโด ว่าปลานิลพุ่งหนีไปเลย ปลานิลกำลังมาเอาแต่มันก็ไม่กลัวนะ นี่ มา นี่ปลานิลยังอยู่ครับยังอยู่
ไกลก็อยู่ใน
ดูอาการทุ่นยังก็ไม่มีปลา ดูข้างล่างดู